สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันนะคะสำหรับบทเฝ้าเดี่ยวอันนี้นะคะ ปุ๋ยจะมาพูดถึงในพระธรรมโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเก้า นะคะ กล่าวไว้ว่าเหตุฉะนั้นให้เรามุ่งประพฤติในสิ่งซึ่งทำให้เกิดความสงบสุขและความเจริญแก่กันและกันนะคะ โดยการเฝ้าเดี่ยวอันนี้นะคะ เขาจะพูดถึงมุ่งสร้างสันติและเสริมสร้างนั่นเองนะคะ พระธรรมข้อนี้นะคะ หัวใจสำคัญอยู่ที่การอยู่ร่วมกันในฐานะคริสเตียน และในฐานะสังคม โดยเน้นย้ำถึงเจตนาและการกระทำ โดยมีเป้าหมายอยู่ สอง ข้อด้วยกันนะคะ ประการแรกนะคะก็คือความสงบสุขนะคะ ไม่ใช่แค่การไม่มีความขัดแย้ง แต่คือการตั้งใจรักษาสันติภาพเพื่อเพื่อไม่สร้างความแตกแยกหรือการโต้เถียงที่ไร้ประโยชน์นั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะ ความเจริญแก่กันและกันนะคะ คำว่าความเจริญนะคะในภาษากรีกนะคะ หมายถึงการก่อร่างสร้างตัวหรือว่า building up นั่นเองนะคะ เหมือนการก่อสร้างอาคารนะคะ คือการพูดหรือทำสิ่งที่ช่วยให้คนรอบข้างนะคะ ฝ่ายวิญญาณได้เข้มแข็งขึ้นก็คือเหมือนหนุนใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ส่วนการนำปรับไปใช้นะคะ ที่พี่น้องสามารถไปใช้ได้นะคะ ก็จะมีในธีมหลักๆก็จะบอกว่าก่อนจะทำหรือพูดอะไรนะคะ ลองถามตัวเองอยู่สองคำถามต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือคำถามแรกนะคะ สิ่งที่ฉันกำลังจะทำนี้จะจะนำมาซึ่งสันติภาพหรือสร้างความวุ่นวาย ในคำถามที่สองนะคะ สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดนี้จะช่วยให้คนฟังเติบโต หรือทำให้เขาท้อใจกว่าเดิม ในอีกประการหนึ่งนะคะ ในอีกเหตุผลหนึ่งที่นำไปใช้ได้ก็คือ ยอมถอยเพื่อส่วนรวม บางครั้งนะคะ เราอาจจะถูกในเชิงตรรกะนะคะ แต่ถ้าความถูกต้องนั้นทำลายความสัมพันธ์หรือความเชื่อของผู้อื่นนะคะ อาจารย์เปาโลก็หนุนใจให้เราเลือกความรักนำหน้าความสะใจดีกว่านะคะ นั่นก็คือนำหน้าความเห็นของตัวเองบ้างนะคะ แต่เอาส่วนรวมเป็นหลักนั่นเองนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นผู้สร้างนะคะ ไม่ใช่ผู้ทำลายนะคะ มองหาโอกาสที่จะชื่นชมสนับสนุนและหนุนใจพี่น้อง เพื่อให้ชุมชนหรือคริสตจักรของเรานะคะ อยู่ในความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ในเมื่อเราเป็นคริสตจักรเดียวกันนะคะ ก็อยากให้เราทุกคนนะคะได้มีความเจริญในฝ่ายวิญญาณซึ่งกันและกัน เราสามารถหนุนใจกัน เราสามารถเสริมสร้างกันและกันนะคะ เราเอาเราเอาส่วนรวมเป็นหลักก่อนนะคะ ตอนนี้ในความในเขาเรียกว่าอะไรนะ ความพอใจส่วนตัวก็อาจจะต้องวางมันไปก่อนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันจบไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเฝ้าเดี่ยวในเรื่องอะไร อย่าลืมเฝ้าเดี่ยวและส่งเฝ้าเดี่ยวเข้ามาในคริสตจักรด้วยนะคะ สัปดาห์นี้พระเจ้าอวยพรค่ะ